ช็อก ซุปตาสาวโดนการ์ดตบกลางร้านอาหาร เหตุเพราะขอถ่ายรูปนักบาสคนดัง เป็นเรื่องราวช็อกโลกเลยก็ว่าได้เมื่อล่าสุด มีรายงานว่านักร้องสาวบริตนีย์สเปียร์ถูกทำร้ายโดย บอดี้การ์ดของวิกเตอร์เวมบันยามะนักบาสเกตบอลทีม เอ็น บี เอ ที่ลาสเวกัสเมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเธอได้แจ้งความกับตำรวจทันที ตามรายงานกล่าวว่าบริตนีย์สเปียร์และผู้ติดตามได้ไปทานอาหารร้านในร้านหรูย่านลาสเวกัสซึ่งเป็นร้านเดียวกันกับวิกเตอร์เวมบันยามะ ด้วยความที่บริตนีย์สเปียร์เธอเป็นแฟนคลับของนักบาสทำให้เธออยากเข้าไปทักทายถ่ายรูปและขอลายเซ็น เหมือนแฟนคลับปกติบริตนีย์สเปียร์เตะไปที่หลังของนักบาสหนุ่มในขณะเดียวกันการ์ดของนักบาสได้เหวี่ยงแขนเข้าไปที่หน้าของเธอทำให้ล้ม เลเว่นหลุดกระเด็น หลังจากที่บริตนีย์ตั้งสติได้แล้วเธอเดินกลับไปที่โต๊ะและการ์ดคนดังกล่าวได้เดินตามไปและพูดกับเอทอว่า คุณเข้าใจดีว่าเวลาโดนแฟนๆรุมคุณเป็นยังไง เขาขอโทษและบริตนีย์ก็รับคำขอโทษ